เฮ้ย ขาของพวกผู้ชาย พวกผู้ชายพี่ก็สวยไอ้เพื่อนก็สวยขาคุณหมากัด
กัดอะไรรู้ไหม
ป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม
เฮ้ย
ไข่ขาบอกว่าแทบเป็นไข้โอมาเถิดนะก็ไรแม่มา โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนในฉันนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 
มาไวไว
บ้านพี่นั้นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชร อยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชร
แม่พี่อุตส่าห์มา โอ้ย
เยี่ยมเธอรู้ไหม เธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีไม่อยากจะมาดู
ดูอะไร
หน้าว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนที่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านเป็นแฟนอย่าคิดลำคาญไปเลยตรงนี้เอาดีครับ
ตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ดก็เลยไม่โดดไป
เยี่ยมเธออีกต่อไป
โอมาเถิดนะก็ได้แม่มา โอมาเถิดนะก็ได้แม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่คนไหนถ้านึกสนุกลุกขึ้นขยับเอ้ยขยับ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 เข้ามาไวไว
ก็ไรแม่มา โอมาเถิดนะก็ไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่วันไหนฉันนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 โอมาไวไว
เก็บแรงไว้บ้างเก็บแรงไว้เล่นลิเกบ้าง ขอบคุณนะคะ ไปสนุกกันต่อเลยแล้ว
ใครช่วยร้องได้ร้องด้วยนะครับผมร้องได้ครับ
เลือกเพลงคนเดียวเลือกร้องเป็นคนเดียวเลย เมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
ขวัญเอ๋ยขวัญตาโปรดเวทนาคนดื้อบางสิ เอกชัยรักสมัครปอง นวลน้องที่แสนดีดีตัวพี่นี้ยอมเป็นโสดเนื้อในก็สดไม่มีมองสีรับรักพี่บ้าสุดยอดชีวะพี่รักตัวเจ้า ยอดชีวะเมียพี่ไม่มาก็เพราะมึงมาดูอะไรกันอะฮะ
ไม่ได้เนื้อ
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มีอย่าให้เขารู้ว่าเราไม่ได้เนื้อลูก
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
อากาศมันร้อน
ขวัญเอ๋ยขวัญใจบ้านพี่ไม่ไกลอยู่ใกล้แค่นี้ เอกชัยรักจนล้นสวง พุ่มพวงที่แสนหวังดี ตัวพี่นี้ยอมเป็นทาสขอปรนนิบัติแม่มาละสี พี่หน่อย รับรักพี่หน่อยเถิดเจ้าแก้วตาเมียพี่ไม่มาก็เพราะว่าพี่ไม่
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมีย
สวัสดีครับแม่ครับผมขอให้แม่ร่ำรวยสวัสดิภาพครับแม่
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี ทั้งเพลงร้องได้อยู่ท่อนเดียวนะ
หมดเวลาทำการแสดงครับผม
ยังขอบคุณค่ะ
ก่อนจะ
ยัง เอ่ยขวัญใจบ้านพี่ไม่ไกล
ขวัญ ใครร้องเนี่ยใครร้องมึงเนี่ยเพลงหมดแล้วเนี่ยฮะจบแล้วเนี่ย
ยังช่วยร้องอยู่ยังช่วยร้องอยู่
เสียงคุ้น สวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีทุกๆท่านนะฮะวันนี้เป็นงานบวชน้องชายของผมเองนะครับน้องอ้นนะครับ
ครับผม
ขอบคุณคุณพ่อลือนะครับผมแล้วก็
คุณพ่อลือ
คุณแม่ด้วยนะครับที่ เอา
ให้โอกาสพวกเรา
ครับผม
มาทำการแสดงให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันนะครับ
ทำไมกูเหนื่อยจังวะ คือมันไม่เหนื่อยกันเลยกูเหนื่อยอยู่คนเดียวเลยเนี่ยอ่ะ นะครับผมก็เป็นลิเกมาจากอยุธยานะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับฝากตัวเป็นลูกหลานชาวราชบุรีทุกท่านนะฮะแล้วก็เดี๋ยวชมลิเกกันเลยดีกว่าร้องเพลงสนุกขนาดนี้ลิเกจะสนุกขนาดไหนเตรียมตัวรับชมไปครับผม
ครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ